คุณมั่นใจแค่ไหนครับ ว่าชีวิตที่คุณเป็นอยู่ คือสิ่งที่คุณเลือกเองจริงๆ กฤษณมูรติชี้ให้เห็นความจริงที่น่าขนลุกว่า เราทุกคนถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เกิด พ่อแม่ปั้น โรงเรียนสอน สังคมป้อนข้อมูล จนเรากลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีเลือดเนื้อ เฝ้ารอคำสั่งและทำตามบทบาทที่คนอื่นเขียนให้ ไม่ต่างจากตัวเขาที่เคยถูกสร้างให้เป็นศาสดาโดยไม่เต็มใจ จิตใจของเราเปรียบเหมือนบ้านที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ของคนอื่น จนไม่มีที่ว่างให้ตัวตนจริง ๆ ได้หายใจ แต่ข่าวดีคือ ระบบนี้ hack ได้ กฤษณมูรติค้นพบว่าศัตรูไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวคุณ ที่แยกไม่ออกระหว่างผู้ดูกับสิ่งที่ถูกดู ตราบใดที่คุณยังสร้างตำรวจในใจไปไล่จับโจร คุณจะไม่มีวันสงบ เพราะทั้งตำรวจและโจรคือคนคนเดียวกัน อยากรู้ไหมครับว่าวิธีรีเซ็ตระบบจิตใจ เพื่อให้หลุดพ้นจากลูปนรกนี้ทำยังไง ไปหาคำตอบกันต่อในคลิปเต็มที่ช่อง Hack ธรรมครับ